โหเย็ดเคแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยว่าต้องใช้วิธีที่อะไร <coughs> คือใน cal 2เนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่ข้อหนึ่งเว้ยก็คือกูไม่รู้ว่าแต่ละข้อเนี่ยต้องใช้วิธีอะไร แบบว่าแต่ละข้อเนี่ยมันจะมีแนวคำทางในการทำอยู่ประมาณ 3 วิธี 1 คือแทนค่า 2 คือพิสูจน์ว่ามันไม่มีคำตอบโดยการเลือก curve 3ก็คือ3คือที่อะไรอ๋อพิสูจน์ว่ามันเท่ากับ0ก็คือใช้ gf กับ fx เท่ากับ0คำถามคือเอาไอสัตว์แล้วกูจะรู้ไงว่าต้องใช้วิธีไหน basically ก็คือแทนค่าก่อนง่ายสุดแต่ปัญหาที่กูเจอแม่งทุกข้อเลยก็คือไอสัตว์แทนค่ามันได้0ส่วน0 0ส่วน0เกือบทุกข้อมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วกูก็ต้องมานั่งสุ่มว่าอ้าวกูต้องใช้วิธีไหนระหว่าง1พิสูจน์ว่ามันไม่มีค่าหาค่าไม่ได้ด้วยการเลือก curve 2ก็คือใช้ gf กับ fx พิสูจน์ว่ามันมีค่าเป็น0เพราะงั้นกูก็เลยสังเกตแล้วกันว่าเอ้ยแนวทางในการทำส่วนใหญ่มันจะเป็นมักจะเป็นอย่างนี้ คืออะไรไหมคือสังเกตดีกรีย้ายมาดูดีกรีเขาบอกถ้าดีกรีบนเนี่ยมากกว่าดีกรีล่าง ข้อนั้นเนี่ยมันยังมี <coughs> มันยังมักจะเป็น0เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวแต่ถ้าดีกรีล่างมากกว่าดีกรีบนเนี่ยหรือว่าเท่ากับนะคำตอบเนี่ยมักจะไม่มีค่าหาค่าไม่ได้ไปดูข้อเนี้ยดีกรีมากสุดก็คือ2ถูกปะข้างล่างมากสุดก็คือ2เหมือนกันเพราะงั้นข้อ 1.4 นี้ก็น่าจะแปลว่าน่าจะหาค่าไม่ได้อ่ะเกือบลากพาไปดูไอสิ่งที่กูทำนะก็คือเอาโอเคเลือก curve เลือก curve มาอันนี้ได้1ส่วน y อันนี้ได้1เฉยๆเพราะงั้นมันไม่เท่ากันจากคุณสมบัติลิมิตเนาะก็เลยทำให้มาหาค่าไม่ได้อะไรประมาณนี้โอ้ยเป็นหวัดอีกข้อหนึ่งก็คือสมมติข้อนี้ดีกรีดีกรีเอาอะไรดีเอานี่นั่นมากสุดอันนี้เอาดีกรีรวมกันเลยนะรวมกันเป็น4นะ4แล้วก็อันนี้ดีกรี6 max สุดคือ6เมื่อกี้เนี่ยก็ล่างมาบนนี่หว่าหาบนมากกว่าล่างดิอันนี้แหละข้อ 1.7 อันนี้7เอารวมกันนะเอา2อันนี้รวมกันถ้าคูณอยู่รวมกันมากสุดคือ6ใช่ไหม 1.7 อ่ะแปลว่ามีค่าเป็น0น่าจะมีค่าเป็น0ซึ่งกูน่าทำมาเรียบร้อยแล้วไหมใช่ใช่ไหมไอ้สัตว์ใช่ใช่มีค่าเป็น0ใช่โดยการพิสูจน์ GF นี่กูพิสูจน์แล้วนะกูพิสูจน์แล้วนะหาบาวแล้วก็หาถูกประมาณนั้นนะก็ลองใช้กันได้เดี๋ยวในการดูดีกรี